ตอบเอง พราวฟ้าการัญชิดาตอบเองคนมองพริมพริมาใจร้ายไม่ให้เพื่อนร่วมงานแต่งเคยเปิดใจพยายามเคลียร์แล้วขาดพราวคนเดียวเขาก็แต่งงานกันได้ กลายเป็นดราม่าที่ทำเอาแฟนๆใจหายไม่น้อยหลังพริมพริมาออกมาประกาศชัดว่าได้เลิกเป็นเพื่อนกับอดีตเพื่อนซีพราวฟ้าการัญชิดาแล้ว และคงไม่กลับมาคืนดีกันอีกหลังหลายคนสอบถามว่าทำไมอีกฝ่ายไม่มาร่วมงานแต่งงานของพริม โดยก่อนหน้านี้พราวฟ้าได้ออกมาพูดถึงความสัมพันธ์กับสาวพริมในคลิปเคลียร์ประเด็นดราม่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของพราวฟ้าเจ็บไปทั้งหัวใจ ก็ต้องทน move on ค่ะผ่านช่อง YouTube พี ไอ ดับเบิลยู เอฟ เอ อาร์ เค เค หลังแฟนๆถามถึงรายการตรีซิสและช่องที่ทำว่าเมื่อไหร่จะกลับไปทำคลิปกัน พราวฟ้าก็ตอบว่าน่าจะตอบแบบเดียวกับพริมตอนนี้เราเดินทางกันมาสุดทางแล้ว อาจจะดับฝัน เอฟ ซี ด้วยเวลาผ่านไปแล้ว น่าจะคุยกันได้เข้าใจกันได้ความคาดหวังพราวรอบนี้น่าจะเคลียร์กันได้อารมณ์ดีโทรหาเพื่อนเป็นไงบ้างเขาอาจจะไม่อยู่ในโหมดที่อยากคุยกับเราด้านเสี่ยโบ๊ทก็เผยว่าก็พยายามแล้วที่จะเคลียร์ก็ต่างคนต่างมุมมองไม่มีใครผิดใครถูก จากนั้นพราวฟ้าก็เผยว่าไม่ได้อยากหาคนผิดคนถูกพราวแค่อยากก้าวข้ามปัญหานี้ไปเรื่องที่เขาเจออยู่ตอนนี้หรือเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นไม่มีพราวแต่พราวยินดีกับทุกก้าวความสำเร็จเขาอยู่ดี ด้านเสี่ยโบ๊ทยังบอกด้วยว่าจบเรื่องนี้แบบสั้นๆง่ายๆรอวันเวลาที่เหมาะสมที่สมควรพราวฟ้ายอมรับว่าแค่เสียใจนิดหนึ่งตอนที่ให้เลือกเขาไม่เลือกเรามันเสียใจเหมือนอกหักฉันแคร์เขามากฉันรักเขาเกินคำว่าเพื่อนเหมือนคนในครอบครัวไปแล้ว พราวรู้สึกก็บอกว่ารู้สึกถ้าพราวรู้สึกไม่อะไรแล้วพราวก็จะบอกไม่อะไรแล้วแต่ทุกวันนี้พราวก็ยังรู้สึกอยู่ friendship เรายาวนานมากช่วงเวลาดีๆเราเยอะมากเราผ่านความสุขทุกข์มาด้วยกันโคตรเยอะมันเลยเสียใจจากนั้นพราวฟ้าก็น้ำตาไหลร้องไห้ออกมาพราวยังบอกเขาเลยครั้งสุดท้ายที่คุยกันเพื่อนไปมีความสุขเต็มที่เลย แต่ถ้าวันหนึ่งไม่เหลือใครจริงๆแล้วมันทุกข์ใจอยากให้รู้ว่ามึงก็มีกูนะเว้ย ยังรอคอยว่าวันนั้นมันจะมี ล่าสุด ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ถามพราวฟ้าเรื่องงานแต่งงานของพริมด้วยว่า และเพื่อนแต่งงานทำได้ไงทำไมไม่นึกถึงพราวฟ้าเลยทำไมไม่มีพราวฟ้าในงานแต่งเขาใจร้ายจังด้านนอพราวฟ้าก็ได้ตอบกลับคอมเมนต์ดังกล่าวไปว่าไม่เป็นไรค่ะพราวโอเคเข้าใจว่ามันก็ต้องเดินหน้าต่อคนที่รักเขาก็แยกขาดพราวคนเดียวเขาก็แต่งงานกันได้ยินดีกับเขาด้วยค่ะซึ่งก็มีแฟนๆเข้าไปกำลังใจให้พราวฟ้ากันเป็นจำนวนมาก